โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยเรียกว่าปักธงเป็นหนึ่งในท็อป100โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกเลยนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะนำโดยเภสัชกรหญิงอธิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีสินตันประยูรประธานปฏิบัติการด้านการแพทย์นายแพทย์รุจาพงศ์สุขบดนะคะซึ่งเป็นรองประธานอาวุโสปฏิบัติการด้านการแพทย์นายแพทย์พิพัฒน์กุหลาบขาวค่ะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการและคุณณภัทรเปาโรหิตรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดเขาจัดงานแถลงข่าวนะคะบำรุงราษฎร์ Corporate Press Conference 2024 Year of Transformation เพื่อประกาศทิศทางการดำเนินงานในปี 2567 นะคะพร้อมกับอัปเดตเทรนด์การดูแลสุขภาพให้ทันกับสถานการณ์โลกด้วย ซึ่งโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะก็ให้ความสำคัญในการพัฒนาแล้วก็ยกระดับศูนย์รักษาโรคมาอย่างต่อเนื่องเลยโดยในปี 2567 ก็คือปีนี้นะคะโรงพยาบาลเขามีศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์นะคะหรือว่า Center of Excellence จำนวน 7 ศูนย์ซึ่งเปรียบเสมือนเรือธงในการขับเคลื่อนการรักษาพยาบาลขณะที่ศูนย์การรักษาอื่นๆก็ยังคงให้บริการด้วยคุณภาพมาตรฐานมีการพัฒนาแบบต่อเนื่องตามมาตรฐานเลยพร้อมกับการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆเข้ามาใช้เพื่อประสิทธิภาพในการรักษาที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ก็ปีนี้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยเขาวางกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจนะคะให้เป็นแบบ Year of Transformation โดยมุ่งมั่นพัฒนา 5 เสาหลักได้แก่ Clinical Transformation Safety and Quality Transformation Operation Process Transformation Service Excellence Transformation แล้วก็ People Transformation นะคะ โดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ยังคงมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่การเป็นหนึ่งในท็อป100โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกจากการจัดอันดับของ Newsweek ภายในอีก 5 ปีข้างหน้าด้วยนะคะนี่โรงพยาบาลไทยของเราก็จะได้เรียกว่ามีชื่อเสียงดังไปไกลทั่วโลกเลยนะน้องนานา
ค่ะ ใช่ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง สมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ